เคยสงสัยไหมทำไมบุญไม่ส่งผลสักที ก่อนไปฟังฝากกดไลค์และแชร์คลิปนี้ไปเป็นธรรมทานให้ด้วยนะ คุณโยม หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น แต่ขอให้รอการส่งผล การทำบุญทำความดีต่างๆ ก็เช่นกัน ให้เห็นภาพกันง่ายๆ เหมือนชาวไร่ชาวสวนที่ปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยก็ต้องอาศัยเวลาที่จะให้ผลเหล่านั้นเจริญงอกงาม จนสามารถเก็บเกี่ยวได้ เช่นเดียวกันทุกการกระทำบุญกรรมความดีทั้งหลายที่เราได้ตั้งใจทำไปแล้วเนี่ยย่อมมีผลที่จะตามมาทั้งสิ้นนะ ระหว่างรอก็ให้เราประกอบเหตุที่ดีเรื่อยไป ไม่ว่าจะเป็นทำบุญทำทาน รักษาศีล นั่งสมาธิทำทุกๆวัน เหมือนเป็นการดูแลรดน้ำพรวนดิน ให้ต้นไม้ที่เราได้ตั้งใจปลูกเอาไว้เนี่ยออกผลได้อย่างเร็ววัน ฝากไว้นะคุณโยมทำบุญมากมาย แต่บุญไม่ส่งผลสักที ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีบุญ แต่บุญที่เราได้ตั้งใจทำไว้ดีแล้วเนี่ยเมื่อถึงจังหวะที่ใจเราใสใจเราบริสุทธิ์จนบุญได้ช่องตามมาส่งผล ประกอบเหตุอย่างไรไว้ เรานี่แหละก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้นหมั่นสั่งสมบุญกันไว้นะ เจริญพร